วงในเผยดีเจแมนใบเตยโดนข้อหาหนัก ชี้ทนายความควรถอนตัว เครียดหนักถูกจับตามองทั้งประเทศ วงในเผยดีเจแมนและใบเตยสุธีวันโดนฟันข้อหาหนัก forex ทรี ดี ไม่มีโอกาสประกันตัว เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับคดี forex ทรี ดี ที่มีคนดังเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องโดยก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกาโดนจับไปแล้ว และตอนนี้หลายๆคนก็กำลังจับตามองคู่รักคนดังดีเจแมนและใบเตยสุธีวันหลังมีเอี่ยวข้องหลายอย่างกับนายอภิรักษ์ ซี อี โอ forex ทรี ดี รวมถึงความร่ำรวยที่ดูผิดปกติจนทำหลายๆคนสงสัยและตอนนี้ทางด้าน ดี เอส ไอ ก็ได้ออกหมายเรียก ดีเจแมนใบเตยให้ไปรับสามข้อกล่าวหาในวันที่สิบห้ากันยายนนี้ด้วย ล่าสุดทางด้านเพจผู้รวบรวมผู้โดนโกงจาก forex ทรี ดี ได้ออกมาโพสต์ถึงวงในเรื่องของ ดีเจแมนและใบเตยว่าจะมีข้อหาหนักไม่มีโอกาสได้ประกันตัวพร้อมแนะทนายเจมส์ให้ถอนตัวโดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าข่าวกรองภายในเราได้สืบทราบมาว่าตอนนี้ทนายเจมส์เครียดมากเพราะ ดี เอส ไอ จะแจ้งข้อหาหนักทั้งใบเตยและดีเจแมนโอกาสประกันตัวนั้นเหลือศูนย์ถ้าสองคนนี้จะหนีก็มีคนจับตาดูทั้งประเทศจะถอนตัวจากการเป็นทนายก็จะกลายเป็นต้องทิ้งลูกความของตัวเองเอาไว้กลางทางซึ่งอีกไม่กี่วันนักร้องสั้นเสมอหูอย่างใบเตยอาสยามและดีเจแมนก็จะต้องมามอบตัวเป็นผู้ต้องหาคดีโกงแชร์ประวัติศาสตร์ forex ทรี ดี ขณะที่ทางด้าน ดี เอส ไอ ชี้แจงว่าใบเตยดีเจแมนไม่ใช่พัวพันแค่ภาพถ่ายผิวเผินเหมือนที่ทนายเจมส์เคยแก้ต่างแต่มันมีเส้นทางการเงินนับสิบล้านเป็นหลักฐานซึ่งถ้าเอาจริงทั้งเส้นทางการเงินและภาพถ่ายความสัมพันธ์ต่างๆก็จะเป็นองค์ประกอบร่วมกัน